ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง แปลงนานะครับ แปลงที่พี่น้องเห็น อยู่นี่นะครับ พื้นที่ สิบ ไร่นะครับ ได้ทำการหว่านข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เมื่อวันที่ หก นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นับมื้อนี้แล้วก็ หนึ่งสัปดาห์พอดีพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาตรวจแปลงนา แล้วก็มาพูดคุยกันเรื่อง การทำนาล่ะพี่น้องนะครับ ขั้นตอนสำคัญของการทำนาก็คือขั้นตอนของการ เตรียมแปลงนี่แหละพี่น้องนะครับ เข้าแปลงนี้นะครับ ผมได้ทำการ อ่าลากหางพี่น้องคือเอารถเอารถไถนะครับ ผ่านเจ็ดคูโบต้านะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง มาลากหางพี่น้องลากหางตากเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับนำรถไถมาปั่นรอบที่หนึ่งนะครับ ปั่นนะครับหมัก นะครับหมักดินไว้ นะครับสามวันพี่น้องนะครับ แล้วก็นำรถไถมา ปั่นรอบที่สองนะครับ เพื่อทำการตีดินให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ทำการ อ่าปรับ แปลงนาให้ มันเรียบเสมอกันนะบ่ให้เป็นหนองนะพี่น้องนะครับ บ่ให้เป็นหนองนะครับ แล้วก็ขังน้ำไว้นะครับ สองมื้อว่าพี่น้องนะครับ แล้วก็เอาข้าวปลูกที่ที่เรานำไปแช่น้ำไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นำมาไว้บนบกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ พี่น้องแล้วก็ทำการ นะครับรดน้ำออกจากแปลงนานะครับ แล้วก็ทำการนำข้าว นะครับมาหว่านพี่น้องอัตราการหว่านของผมเนี่ยผมใช้อัตราที่ นะครับสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับ เพราะฉะนั้นนา พื้นที่สิบไร่นะครับ พี่น้องก็เลยใช้ข้าวปลูกนะครับ ที่ร้อยห้าสิบกิโลนะครับร้อยห้าสิบกิโลนะครับ น้ำหนักพันข้าวปลูกถุงนึงกะนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบห้ากิโลกรัมเฮาก็ใส่หกถุงนะพี่น้องนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เฮาเจอก็คือไอ้นี่แหละพี่น้องนะครับ นามันบ่เสมอดอกพี่น้องมันก็จะมีเป็นหลุมเป็นหนองอยู่บริเวณที่รถไถเขา อ่าทำการ หมุนนี่พี่น้องนี่บริเวณนี้คือรถไถเขาทำการหมุน นะครับ มันก็สิมีร่อง หลุมพี่น้องที่นี่ นะครับนาข้างเคียงเพิ่นก็ อยู่สูงกว่าเฮาพี่น้องเพิ่นก็สูบน้ำเพื่อทำการ ปั่นนานะครับ พี่น้อง น้ำมันก็เลยซึมลงมาแปลงนาเฮาพี่น้องนะครับ บริเวณที่เป็น เป็นหนองนะพี่น้องเป็นหนองเป็น เป็นที่ต่ำที่ลุ่มมันก็เลยเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย น นะครับ ข้าวมันเลยบ่เกิดพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเฮา นะครับทำนาหว่านน้ำตมเนี่ยก็คือต้องลดน้ำออกจาก แปลงนา ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเขาเขาจะเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเฮา พ่นไปบริเวณที่มีน้ำขังอยู่นะครับพี่น้องนะครับหว่านตอนใดมันก็บ่เกิดพี่น้องเพราะว่า ข้าวมันจะเน่านะครับ พี่น้องนะครับเราต้อง นะครับ ถ้าเกิดเป็นนาหว่านน้ำตมเนี่ยเราต้องเอาน้ำออกจากแปลงนาให้ได้มากที่สุดนะครับเขาก็จะเกิด กับกับบ่เป็นหยังพี่น้องเฮาเฮาหว่านกล้าไว้สำหรับการ นะครับ ปักดำอยู่พี่น้องนะครับหว่านกล้าไว้สำหรับการปักดำอยู่ นะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ก็คือ ตอนแรกก็คิดว่ายัง สิยังบ่ได้ขังน้ำนะพี่น้องที่นี่ปรากฏว่าบริเวณ บางหม่องพี่น้องดินมันแห้งนะครับ เพราะว่าอากาศ นะครับความชื้นในอากาศเนี่ยอากาศมันแห้งโพดนะครับผมบ่มีฝนเลยพี่น้องนะครับ บ่มีฝนเลยนะครับก็เลยทำการปิด ตาน้ำแล้วพี่น้องนะครับ ข้าวหนึ่งสัปดาห์ นะครับ ขังน้ำแล้วครับก็บ่ได้ขังเชิงขังนะครับ ก็คือ ขังให้น้ำมัน มันแช่อยู่ในแปลงนาเฮาให้มันมีความชุ่มชื้นแน่นะพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วคาดไว้ว่าสัปดาห์หน้าสิสูบน้ำเข้าแปลงนาแล้วก็ อ่า คือสูบน้ำเข้ารอบแรกนี่เฮาก็สิบ่ขังน้ำที่พี่น้องนะครับ สูบน้ำเพื่อที่จะให้ ให้แปลงนาเฮามีความชื้นนะครับ แปลงนาเฮามีเฮามีความชื้นนะครับเนี่ยนะพี่น้องนาข้างเคียงอยู่สูงกว่าเฮา เวลาเพิ่นสูบน้ำเข้าแปลงนามันก็จะซึม ลงมาไอ้นานาเฮาเนี่ยพี่น้องนาเฮาที่เขามันยัง อ่อนอยู่นะครับข้าวอายุ ช่วงช่วงที่เพิ่นสูบน้ำเขานี่เขาเฮาอายุประมาณ นะครับ สามสี่มื้อแล้วพี่น้องนะครับ เนี่ย ว่าพี่น้องเนี่ยบริเวณที่รถไถเขา เขาแล่นลงมันสิมันสิบ่เรียบนะครับ มันสิบ่เรียบนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำก็เลยสิมาขังอยู่แปลงนาเฮา นะเฮ็ดให้ข้าวเฮาบ่ค่อยเกิดอะพี่น้องนี่คือ นะครับปัญหาที่ นะครับเฮาก็แก้ยากพี่น้องเพราะว่านาข้างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งก็คือเฮาต้องเฮ็ด เฮ็ดก่อนเพิ่นนี่พี่น้องให้ข้าวเฮาใหญ่กว่านี้นะนะครับ ถ้าเกิดข้าวสัก นะครับ สัก สองอาทิตย์นี่พี่น้องผมว่านะครับนะข้าวเกิด ข้าวเกิดเบิดแล้วเนี่ยพี่น้องนะครับ ต้นมันสูงพอสมควรแล้วเนี่ยเพิ่นสิสูบน้ำเป่งลงมาก็บ่มีปัญหาเด้พี่น้อง นะครับนี่ปรากฏว่าเนี่ยพี่น้องครับน้ำ น้ำไหลซึมลงมาครับพี่น้องครับนี่นะครับ น้ำไหลซึมลงมานะครับเดินตรวจแปลงนาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อายุ หนึ่งสัปดาห์ครับพี่น้องอายุเจ็ดวันพี่น้องเดินตรวจดูแปลงนานะครับ นี่ นะครับ น้ำมันซึมออกมาจากแปลงนาด้านบนครับพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องบริเวณที่มัน มันต่ำนะพี่น้องเป็นหนองใช่ครับพี่น้องเกิดจาก น้ำมันบ่เสมอนะครับ ก็ถือว่าหน่อยอยู่พี่น้องปกติมันจะเป็นหนองอยู่หลายกว่านี้ นะครับ จะเป็นหนองอยู่เยอะ เยอะกว่านี้พี่น้อง ปรากฏว่าปีนี้หนองหน่อยอยู่พี่น้องนะครับหนองหน่อยอยู่ ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องนี่แหละพี่น้องเพราะว่า เราเรียกใช้บริการรถปั่นนาพี่น้องถ้าเกิดเพิ่นปั่นดีพี่น้องขี้ตมเลียนมันก็สิเป็นขี้ตมเลน ดีนะครับ แล้วก็เวลาเขาลาก อ่ารอบนานี่พี่น้องปรับ ปรับพื้นที่นานะครับ ให้มัน เรียบเสมอจ้ะพี่น้อง มันเรียบเสมอนะครับ มันก็จะทำให้ แปลงนาเฮานี่ นะครับ ก็เป็นเป็นบ่อแล้วพี่น้องครับนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งดูว่า รถปั่นนารถไถพี่น้องเนี่ยที่ เอิ้นมาปั่นนาน่ะพี่น้องนะครับ ปั่นปั่นนานาหวานน้ำตมเนี่ย นะครับเพิ่นปั่น แบบสีบ่พี่น้องครับนี่ถ้าเกิดหลายๆคนที่เห็นแปลงนาแปลงนี้ที่ว่า นะครับรถผู้ใดพี่น้องมา มาปั่นให้ที่เด้อนะครับ ก็ค่อนข้างว่าปั่นปั่นนาดีแต่พี่น้องนะครับ พี่น้องต้อง อย่าว่ารถผู้ใดก็ได้บ่แม่นเด้พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดปั่นบ่ดีมันเป็นหลุมเป็นหนองเป็นบ่ออยู่นี่ หว่านข้าวมันก็บ่ค่อยเกิดนะครับ หว่านข้าวมันก็บ่ค่อยเกิดนะครับ ฉะนั้นการเตรียมแปลงนา นะครับ ก็คือ การปั่นนานี่แหละพี่น้องรถไถเนี่ย นะครับรถไถออกจากบริษัทเนี่ยคือกันเบิดทุกคันแหละพี่น้อง แต่ฝีมือของคนขับ นะครับ แตกต่างกันพี่น้องบางคนนี่ย้านแต่รถพัง บ่กล้าเหยียบนะครับ บางคนก็ย้านแต่เปลืองน้ำมัน นะครับ ก็ใส่เกียร์สูงๆนะพี่น้องมันก็เลยปั่น ปั่นดินปั่นนาบ่ค่อยดีบ่ค่อยดีครับ นะครับพี่นั่นพี่น้องก็เลือก นะครับ ว่าจะใช้รถของผู้ใดก็สำคัญนะพี่น้องครับ การเตรียมแปลงนะครับ นะครับก็คือ นาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอายุ เจ็ดวันนะครับ เดินตรวจแปลงนา ดูด้วยสายตาก็ค่อนข้าง เขาเกิดดีพี่น้องนะครับ ค่อนข้างว่าเขาเขาเกิดดี ดินแตกระแหงหมดแล้วพี่น้องเพราะว่าอากาศมันแห้งอากาศบ่มีฝนเลยพี่น้องครับนี่ สงสัยอาทิตย์หน้าเนี่ยสงสัยจะได้มาสูบน้ำ เข้าแปลงนาแล้วพี่น้องครับนี่สูบน้ำเข้าแปลงนารอบแรกนี่บ่ได้ขังนะพี่น้อง นะครับ สูบไปเพื่อที่จะให้ แปลงนาเขามีความ ชุ่มชื้นนะครับพี่น้องนะครับนี่ อันนี้นะที่อยู่ด้านบน ของพี่น้องเขาเพิ่นยังบ่เฮ็ดพี่น้องนะครับ คาดเอาไว้ว่า นะครับ เขาเฮาใหญ่พอดีแล้วพี่น้องนะครับนี่เพิ่นสิเปล่งลงมา นาเฮานาเฮาที่อยู่ ด้านล่างไหนพี่น้อง พอดีเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ให้เพิ่นเปล่งมาเฮากับขังน้ำเลยพี่น้องนะครับนี่ผมว่ารอบแรกผมว่าว่าสิยัง สูบน้ำเข้าแปลงนาก็ยังก็ยังที่บ่ได้ขังพี่น้องสูบห้าซื่อ แล้วก็สิปล่อยลงไปแปลงด้านล่าง นะครับ ด้านล่างเสร็จพอน้ำมีความชื้นทั่วทั้งแปลงก็ปล่อยลงไปด้านล่างอีกพี่น้อง เพราะว่าแปลงด้านบนนี่มัน สิบไร่นะพี่น้องแถวนี้มันหาไร่แถว ฟังพี่พี่น้องนี่นะครับอีกอีกหาไร่นะครับเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ด้านล่าง นะครับเป็นนาพื้นที่ แปดไร่พี่น้องเป็นข้าวเหนียว นะครับกขหนึ่งหกครับพี่น้องนี่นี่นะพี่น้อง นะครับนี่ก็คือ ปรับนาแล้วมัน นะครับมีความ สูงต่ำมีปัญหาแล้วพี่น้องนะครับนี่เอาดินออกจากจุด ด้านบนหลายพวดพี่น้องมันก็เลยเป็นหนองพี่น้อง ปิงน้ำมันก็เลยแห้งแห้งซ่าพี่น้องนะครับ นะครับนี่ก็คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ตอนแรกยังเปล่งน้ำไม่ค่อยเปลี่ยนพี่น้องจังที่เปล่งไปทางใดรู้แล้วทีนี้เปล่งไปทางด้านออกทางด้านข้างพี่น้อง นะครับเปล่งออกทางด้านข้างนะครับแห้งแล้วพี่น้องนี่ ตอนแรกนี่นะครับ น้ำขังบริเวณนี้แหละพี่น้องครับนี่นะครับขังอยู่นี่ นะครับ การทำนาหว่านน้ำตมสำคัญมากเรื่องการ นะครับรดน้ำออกจากแปลงนามันต้องแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเขาก็จะเกิด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรดน้ำออกจากแปลงนานะครับ ให้ได้พี่น้องคันบ่ได้นี่นะครับ เขาบ่เกิดเลยเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นะครับนี่ บริเวณที่เป็นหนองๆนี่เขาพึ่งโพพี่น้องว่ามันจมเลน มันจมเลนหลายพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าอัตราการ เกิดนะพี่น้องการเกิดการงอกของ นะครับข้าวถือว่าพอใจพี่น้องครับนี่นี่ครับพี่น้อง เอามาเขามาว่านสามอีกเขามาเหลือคู่ถังหนึ่งพี่น้องเนี่ยเอามาว่านสามบริเวณนี่แหละพี่น้องครับนี่ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจของอัตราการ การงอกนะครับของ นะครับ ของข้าวพี่น้องนะครับ นะครับนี่คือข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า จะเดินลงไปตรวจแปลง ข้าวเหนียวกขหกนะครับน้ำพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับตอนแรกคิดว่าจะได้สามหลายพี่น้องนี่ วานก้าเอาไว้ มาปักดำบริเวณที่บ่เกิด แต่ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย นะครับ โมหนาได้ นะครับปักดำเสริมหลายดอกพี่น้องนะครับนี่ นี่พี่น้องดูร่องน้ำดูตอนแรก นะครับวัดไปตรงกลางมันว่าไปพี่น้องต้องวัดออกข้างพี่นะครับนี่นะครับนี่ นะครับโอเคเราเข้าใจ อ่าลักษณะสภาพ ของแปลงนาเรากับบ่ยากพี่น้องครับนี่แห้งเบิดพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ เนี่ย ต้องสูบน้ำเข้าแปลงนา ก็ปล่อยลงไปด้านล่างพี่น้อง รอบแรกอ่ะบ่ต้องบ่ต้องขังครับ เพราะเขาเขายังอ่อนอยู่นะครับ สัก เขายังอ่อนอยู่พี่น้องเขากับกลัวปัญหาเรื่อง อ่าหอยนะพี่น้องแต่ดูด้วยสายตาแล้วหอยกับบ่มีพี่น้อง หอยเจอนะครับ เจอนกนะครับ นกปากห่างนะครับ ลงมากินเบิดแล้วดับแนวแล้วพี่น้องหอยเชอรี่เนี่ย นะครับ ต่อไปนี่ต้อง ต้องพ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ขายแล้วพี่น้องครับเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง นะครับเนี่ยเฮ็ดร่องน้ำลงไปครับนี่ นะครับน้ำมันก็จะแห้ง อ่ะเรียบร้อยพี่น้องข้าวเหนียว อ่าอันนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวมาตรวจดูแปลงข้าวเหนียวกขหกเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ ด้านบนพุ่นมันสูงก็เลยนะครับต้องการ ปรับดัน ดินขึ้นน้อยนึงพี่น้องปรากฏว่าเสมออยู่พี่น้องดีอยู่นะครับ ปรากฏว่าเสมอนะครับ เนี่ยพี่น้องข้าวเหนียวกขหก ก็ถือว่าแห้งพี่น้องนี่นะครับต้องสูบน้ำ เข้าแปลงนารอบที่หนึ่งโอ้นี่พี่น้องของ อันนี้ของ เสีย นะครับ เสียเพชรรถไถพี่น้องดูทางซ้ายมือนี่ น้องเห็นไหมครับเป็นอย่างนะครับถือว่าการ นะครับการเตรียมแปลงสำคัญนะพี่น้องนะครับเนี่ยการเตรียมแปลง สำคัญการปั้นนาให้เป็นขี้ตมเลนเนี่ยก็สำคัญพี่น้องแล้วก็การทำปลูกก็สำคัญ นี่ของเฮาบ่พี่น้องนี่นะครับ ของเฮา นะครับข้าวเหนียวก็หกเกลือนพี่น้องว่านมือเดียวกันนะพี่น้องนะครับว่านมือเดียวกันเลยวันที่หกนะครับ หกมิถุนายนหกเจ็ดนะครับของเฮานี่ เดี๋ยวไปนี่พี่น้องเขียวตึ๊บเลยพี่น้องแล้วเบิ่งของเพิ่นนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ของเพิ่นนี่ยังบ่เขียวมันได้พี่น้องนะครับของเฮานี่เลี้ยวไปนี่เขียวตั้งแต่ นะครับ หัวแปลง ฮอดท้ายแปลงพี่น้องครับนี่นะครับข้าวเหนียวกขหกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะทำการ เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจะมาปิดตาน้ำพี่น้องนี่นะครับปิดตาน้ำ เอาถุงปุ๋ยว่าพี่น้องหรือไม่ยากนะพี่น้องเดี๋ยวเหยียบลงก็ได้เอาดินนะครับ นี่พี่น้อง แปลงนี้มัน บ่ได้ลากหางไว้พี่น้องครับนี่ ถ้าเกิดลากหางนี่ผมว่าสิดีกว่านี้พี่น้องเนี่ยแปลงนี่บ่ได้ลากหางเห็นบ่พี่น้องเนี่ยเขามันก็เลยบ่เกิดดี เนี่ยเห็นบ่พี่น้องขาวๆเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่มันแห้งโพดเด้พี่น้องนี่ สงสัยต้องฟ้าวมาสูบน้ำเข้าแปลงนาเลยพี่น้องเนี่ยมันแห้งโพด เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ย เขาที่ แปลงนาที่บ่ได้ลากหางพี่น้องเห็นบ่ครับนี่เห็นปัญหาบ่ครับก็คือ หน้ามันแห้งโพดพี่น้องครับนี่ นะครับปรากฏว่าเนี่ยพี่น้องหนาหนามันแห้งโพดต้องสูบต้องฟ้าวสูบน้ำเข้าแปลงนา นะครับ เนี่ยเป็นหยังผมจึงให้ความสำคัญทางด้านของการลากหาง ผ่านเจ็ดนะครับ เพราะว่า นะครับเป็นการพลิก นะครับพลิกหนาดินด้านล่างขึ้นมาได้พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเท้าระบบปั้นเนี่ย นะครับ ดินมันแน่นพี่น้องนะครับเนี่ยเห็นป่ะครับ เห็นข้อแตกต่างของพี่น้องแปลงด้านบนเขา ลากหางแล้วก็ปั้นเนี่ย เขามันที่งามที่เกิดดีกันนั่นได้พี่น้องนี่ป่ะครับเนี่ยอันนี้คือแบบ ปั้นไหนพี่น้องเนี่ย ปั้นแล้วก็ว่าน นะครับ ผมดูแล้วนี่อัตราการเกิดการงอกแบบ บ่สู่ลากหางพี่น้อง เพราะว่าดิน หนาดินมันที่แห้งไว้พี่น้องเนี่ยครับ แล้วก็ดินดินมันแน่น สงสัยต้องรีบ มาสูบน้ำหาดเขาแล้วพี่น้องครับเนี่ยดูดูแล้วนะครับ ต้องมาสูบน้ำ หาดเขาแล้วนะครับ เพราะว่าฝนมันมีเลยพี่น้องนะครับ ถ้ามีฝนตกมาซอยจากน้อยนึงก็ที่ดีครับพี่น้องนี่นะครับ นะครับ นี่มาดูของ นาเคียนพี่น้องครับนี่นาเคียน นะครับ ของนาเคียนกับ ไถเองพี่น้องครับนี่ เอารถไถน้อยนี่แหละพี่น้องนะครับไถเองแล้วก็คาดเอง นะครับ เพราะว่าพื้นที่แปลงนาของแกแกก็ว่ามันเฮ็ดยากเป็นนาดินเหนียว นะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะพี่น้องครับนี่นะครับ บ่ใส่รถรถไถใหญ่ปั้นพี่น้องนะครับ ของที่เป็นหนองก็ นะครับต้องคงจะต้องการเอาปักดำถอนกล้ามาปักดำในพี่น้องครับนี่นะครับ มาดูของเขาพี่น้องนี่นะครับของเขา แปลงนี้เป็นแปลงที่ บ่ได้ล่างหางพี่น้อง เพราะว่ารถ นะครับรถไถเพิ่นติดงานเนี่ยเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงมาลากเอ้ยมา อ่านะมาลากนะพี่น้องใส่ระบบปั้นนะพี่น้องเนี่ย พี่น้องว่ามัน แตกต่างบ่นะครับ ผมว่าแตกต่างพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นระบบ ลากหางแล้วแล้วก็ค่อยมาปั้น นะนี่นะครับ ดินมันจะได้พลิก หน้าดินขึ้นมา อัตราการเกิดของข้าวก็จะดี ดีกว่าที่พี่น้องอันนี้เป็นนาข้างเคียงพี่น้องครับนี่ นี่คือนายายบายพี่น้องนายายบาย ทำการเอาโพ้นออกพี่น้องเดี๋ยวก่อนจะมีโพ้นอยู่ นะครับหนึ่งสองสองหน่วยเอาโพ้นออกพี่น้องนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า มันมีงูจงอางพี่น้องนะครับ มาอยู่โพน เจ้าของที่เฮ็ดนาอยู่เพิ่นก็ย้านได้ตื่นได้พี่น้องนะครับเพิ่นเพิ่นพ้ออยู่เรื่อยนะเพราะว่ามัน มีโพนมันก็สิมีหนูได้พี่น้องนะครับสิมีหนูอยู่ งูจงอางมันก็มานะครับมากินหนูพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยนะครับเพิ่นย้านพี่น้องเพิ่นก็เลย นะครับทำการ เมคโคมาโละ นะครับ มาลบมาลบโพนออกพี่น้องนะครับกับบ่เห็นกี่งูเด้พี่น้องนะครับบ่เห็น แสดงว่ามันมันไปอยู่หม้องอื่นแล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องดูเขาพี่น้องเห็นบ่ล่ะเวลาน้ำมันซึมมาใส่เขาแล้วมันเขามันจะเป็น มันจะเจริญเติบโตมันจะยืดตัวนะพี่น้องนะครับบ่คือเขาที่ นะครับเราปล่อย เราปล่อยให้แห้งนะครับ การที่เอาเอาน้ำเข้าแปลงนาหรือบ่เฮาที่เบิ่ง เบิ่งเขาเป็นหลักนะพี่น้องถ้าเกิด มันแห้ง นะครับมันแห้งเฮาก็ควรที่จะเอาน้ำเข้าแปลงนา นะครับพี่น้องเราจะ ก็จะเดินขึ้นได้พี่แล้วพี่น้องนี่นะครับ นะครับนาแปลงนี้พื้นที่แปดไร่นะครับแบ่งออกเป็น สามไร่น้อยพี่น้องนะครับนะครับสามไร่น้อย อันนี้เป็นไร่หนองพี่น้องครับนี่เป็นไร่หนองนะครับ เป็นไร่หนอง นะครับ ครับนี่แปลงนี้บ่ได้ บ่ได้ลากหางพี่น้องแปลงนี้นะบ่ได้ลากหางนะครับ บ่ได้ลากหาง นะครับสงสัยจะได้มาสูบน้ำหาดอยู่ดอกพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องมันแห้งพี่น้องครับนี่ นะครับมันแห้งครับ มันแห้งมันแห้งจะได้สูบหาดลาดลงไป เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่โอ้ นะครับสงสัยบริเวณนี้จะได้สามแล้วพี่น้องนี่ดูครับผมดูแล้วเขาบ่เกิดได้พี่น้องนี่นะครับนี่ เอ๊ะเนี่ยพี่น้อง เขาบริเวณนี้บ่เกิดพี่น้องบ่ค่อยเกิด นะครับดินขาวแล้วพี่น้องครับนี่ เอ๊ะบ่ได้มาตรวจแปลงแค่บ่ได้ย่างมือสองมือได้พี่น้องนี่ นะครับเห็นรู้เลยว่าเออเขาบ่เกิดพี่น้องบริเวณเนี่ย เนี่ยเขาเขาบ่เกิด เอ๊ะนะครับ แห้งโพดว่าพี่น้องนาแห้งโพดถึง เนี่ยที่เขาว่าเป็นหยังเวลาเขาเป่งน้ำว่านเขาเนี่ย นะครับเขาถึงมาระวังเรื่องการเป่งน้ำอย่างต้องเป่งยามมื้อเช้า นะครับบ่เป่งยามมื้อคืนแต่พี่น้องนะครับ ยามมื้อเช้าเพราะว่ามันจะได้ว่าน ว่านเขาทัน นะครับ คันว่านไปแล้ว พื้นที่แปลงนาเฮาเฮาแห้งนะพี่น้องเขาบ่เกิดได้ครับพี่น้องนะครับ นะครับก็ยังเฮาไปว่านลงพื้นดิน แห้งๆแข็งๆแล้วครับคือกันนะครับ พี่น้องเดินตรวจแปลงนาเนี่ยนะครับ นะครับ ผมมีฝนแล้วครับนะครับพยากรณ์อากาศก็ นะครับ ก็บอกว่าฝนที่ทิ้งช่วงนั้นพี่น้องนะครับฝนฝนที่ทิ้งช่วง นะครับ ฉะนั้นการทำนาก็เลยต้องเดินเดินตรวจแปลงนะครับ เดินเดินตรวจแปลง นะครับ เดินตรวจแปลงนา เนี่ยพี่น้องนะครับดินแห้งหมดแล้วพี่น้องครับนี่ นะครับเนี่ยดินแห้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดดินแบบนี้ก็คงจะต้องสูบน้ำเข้ารีบสูบน้ำเข้าแปลงนา นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับก็ต้องขังนะครับ สูบก็ต้องขังนะครับ สูบ นะครับ สูบก็ต้องขังนะครับ สูบหาดลงไป นะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ โอ้แห้งพี่น้องแห้งแห้งแห้ง เพราะว่าล้มหลายพี่น้องนะครับล้ม นะครับล้ม เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่แห้งขาวเลยพี่น้องนี่ นะครับแห้งขาว เนี่ยพี่น้องครับ เราจะต้องรีบสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ ครั้งที่หนึ่ง ขังพี่น้องสูบ นะครับ สูบผ่านเลยนะครับ พวกนี้หญ้าหญ้าขึ้นอยู่พี่น้องนี่ นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไว้ฉีด ฉีดขาอีกรอบนึงพุ่นละพี่น้อง นะครับ ตอนเดือนกรกฎาคมอยู่นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเขามาฉีดขาอีกรอบนึง เนี่ยเวลาเขา ปั่นนาแล้วมันจะมี เม็ดบักหญ้าอะไรพี่น้องบางทีเขาก็ นะครับไล่ออกบ่เบิดพี่น้องนะครับ มันก็ได้ตกอยู่ในแปลงนะ นะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อนะครับนี่มา พี่น้องมาตรวจเบื้องแปลงนากับพูดคุยกันเรื่อง การทำนาหมองนี้ว่านเอาไว้สามพี่น้องครับนี่ เขาก็บ่รู้ว่าหมองใดที่เกิดหน่อยเกิดหลายพี่น้องเขาก็เลยต้อง นะครับต้องว่าน นะครับว่านก้าไว้นะพี่น้องครับนี่นะครับว่านก้าไว้ นะครับ